สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Tannyrko นะฮะ วันนี้ครับผมเราจะมาดูตัวอย่างเกมใหม่กันนะผมชื่อเกมว่า The Day Before นะผมซึ่งเป็นเกมจากค่าย Fantastic นะครับผมก็ The Day Before เนี่ยเป็นอ่าเกม Open World เนาะเป็นแนวแนว เอ็ม เอ็ม โอ อ่ะเออเอาตัวรอดจากซอมบี้นะครับผมก็ทางค่ายเนี่ยเขาเพิ่งปล่อย gameplay ออกมาเนาะประมาณ สิบสาม นาทีได้ให้ทาง ไอ จี เอ็น เขาได้เล่นก่อนนะผมซึ่ง The Day Before เนี่ยจะวางจำหน่ายในวันที่ เอ้ยยังไม่ยังไม่บอกวันที่นี่หว่า <laughs> เหมือนจะวางจำหน่ายในช่วงไตรมาสที่สองนะผมสำหรับเกมนี้ก็คือช่วงนี้แหละเมษาพฤษภามิถุนาอะไรประมาณนี้เออซึ่งเกมนี้ได้รับความสนใจยังไงก็คือเหมือนเขา เกริ่นเกริ่นมาประมาณว่าเป็นการรวมกันระหว่างเกม The Last of Us นะครับผมแล้วก็มี The Division อันนี้ส่วนตัวคือรวมไปถึง State of Decay ด้วยนะผมก็เป็นเกมที่แบบ Open World อ่ะผมว่าแบบฟาร์มฟาร์มซอมบี้สร้างเมืองเก็บของ loot ของอะไรประมาณนี้อืม ก็นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมตัวอย่าง สั้นๆไม่สั้นแหละสิบสามนาที สิบสาม นาทีนะผมเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมขอเซตแป๊บหนึ่งเนาะ เอ้ยกดผิด ใช่นี่ไหมเออไม่ใช่โอเค เดี๋ยวผมขอเซตแป๊บโอเค ได้ละ ไป เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างไปด้วยกันนะสิบสามนาที
I'm Oliver Frost.
โอเคได้ยินเสียงเนาะทุกคน
This is probably my last
เซตให้ดูแบบอย่างนี้เลย
radio broadcast.
เรามาดูกัน สิบสาม นาทีครับ ของ The The Day Before ไม่ใช่
So the thing I would say is
The Last of Us
there was too much noise in the world.
เหมือนเป็น
Before, it seemed like we were just sleeping in a continuous stream of information and news,
เหมือนเป็นการ บอดแคสต์
buying junk that we didn't even need.
หลังจาก
In the old world,
โลกล่มสลายนะครับผม
I always dreamed of becoming a radio host. But I didn't have the courage to stay true to myself and not live the way others expected me to.
ผมเนี่ยอ ยากโตมาเป็น ดีเจ แต่เหมือนไม่มีโอกาส อืม
We could create better versions of ourselves, make breakthroughs, and change the world.
ใครวะ เหมือนแบบบ่น แบบ
If we had realized it
หลังโลกล่มสลายอะไรประมาณนี้
then, we could have changed many things for the better.
ผมโชว์ทุกคนก่อนแล้ว จะตีหนึ่งแล้วนะ ผม
And this goddamn
จึงไม่สามารถ
Azure Initiatives wouldn't have existed.
เสียงดังได้นะผมเดี๋ยวข้างห้องผมดาว <laughs> ต้อง ขออภัยพูดเบานะ
Oh, it would have been nice to come back, change everything.
อุ้ยมีเสียงซอมบี้ด้วย
I have something for you.
Take me back to the time that is over.
อื
Take me back
ม เหมือนแบบ
to my happy place.
สั่งลา เหมือนไม่อยากอยู่บนโลกนี้อีกแล้วอะไรประมาณนี้เนี่ย
To the day before the world ends.
ก่อนที่โลกจะล่มสลาย
To the day before the world ends.
ซอมบี้ว่ะ ฟอนต์นี่เหมือน Last of Us นะ Thedaybefore อืม มาถึงโชว์ โชว์สภาพแวดล้อมก่อนเลยฮะ In Game Footage Work in Progress นะผม เหมือนภาพในเกมแหละ แต่ยังพัฒนาไม่เสร็จสิ้น กำลังเร่งพัฒนากันอยู่นะครับผม สำหรับเกมนี้ มาถึงก็โชว์การขับรถลงน้ำลงดิน โฟร์ wheel อืม น้ำก็ถือว่าสวยใช้ได้นะ สภาพแวดล้อมต่างๆ แถบทางซ้ายนี่มันมีความหนาว ไฟฟ้านี่คืออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันพลังงานมั้ย แล้วก็แถบน้ำ แถบขวาเป็นน้ำมันนะครับผม โอ้ดูพื้นถนนดิ เดี๋ยวนี้ เราแบบ เล่นเกมกันแบบว่า เหมือนดูหนังเข้าไปทุกทีแล้วอะเออ ภาพสวยอะ เห็นแสงเงาบนหลังคารถป่ะ มันเงาเงาแบบตีกับพื้นเลย Ray Tracing แต่เหมือนข่าวออกมาผมเห็นว่าเกมนี้จะลงแต่แพลตฟอร์มของ พี ซี อย่างเดียวเนาะ PlayStation ไม่ได้ลง ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันไง เอ้ยไม่ PlayStation ขอโทษ คอนโซลครับผม ไม่ได้ลงคอนโซล น่าจะเป็น Exclusive ของ พี ซี หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจจากที่เคยอ่านเนาะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยอะ มีแสงไฟมีแบบพื้นถนนเห็นป่ะ เป็นแบบมันๆลื่นๆ มีน้ำ มีพื้นน้ำ โอ้ สวยว่ะ ใช้ได้ จอดรถ ทำไมรถเป็นเอียงวะ นี่โชว์แสงซะหน่อย ลงมาถึงก็โชว์เลย โชว์ของ มากับเพื่อนอะ ไม่พูดคุยกันเลย เชอริฟ อุ้ย โอ้โห ตัวเดียวเนี่ย ดุ ดุจัด อุ๊ย เฮ้ยเขายิงเราวะ อย่าบอกนะถ้าเกมจริงออกมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย คุณผู้ชมเห็นปะ ดูดิเวลาเขายิงอะ ซอมบี้มันไม่รู้สึกเจ็บไม่แบบไม่รู้สึก ถึงกระสุนที่เข้าไปในร่างมันหรืออะไรเลยอะแบบ อื้ออะอื้ออะอะไรไม่มีเลยเหรอ อย่าบอกนะเว้ยว่าออกมาอย่างเงี้ยช็อกเลยนะ หรือว่าพัฒนาอยู่น่าจะพัฒนาตรงนี้อยู่นะขอให้เป็นอย่างนั้น ดูดูเวลาเขายิงนะ ดูดิ ซอมบี้แม่งวิ่งเข้าใส่อย่างเดียวเลยอะซอมบี้แบบไม่กลัวกระสุนแบบไม่มี reaction อะไรกับกระสุนเลยอะ เกินไป นี่รู้ละ โอ้มีของมีใส่เสื้อใส่หมวก เฮ้ยผม ไม่ค่อยโอเคกับตรงนี้ว่ะ <laughs> ผมรู้สึก ผมรู้สึกไม่ค่อยโอเค อืมอาจจะพัฒนาอยู่แหละเราเราต้องใจเย็น แต่เหมือนค่ายแฟนตาติกนี่มีมีเขาเรียกว่าไง เป็นแบบ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอ่ะแบบเออ day one ไม่ค่อยคุ้มอะไรประมาณนี้ ไม่คุยกันเลยนะตัวละคร พัฒนาอยู่ใจเย็นแทนแทนใจเย็น เราพัฒนาอยู่ใจเย็น เมื่อกี้เมื่อกี้ตู้เขียนเบบซี่นะ เบบบีบี วันนี้เริ่มรู้แล้ว มีของซ่อมของกิน ก็มีเทปคาสเซ็ต มินิมาร์ทในปั๊มเมืองนอกนี่เขาดูอลังการเลยนะดูแบบใหญ่ดี โอ้ฟาร์มยับยับ บุลงบุหรี่ พวกสภาพแวดล้อมหรือแบบสิ่งของอะไรพวกนี้เออดูดี เงาแสง พื้นน้ำอะไรพวกนี้ รถพระเอกมันยางแบนป่ะวะเนี่ย ชัวร์และยางแบนแน่เลยนี่อ่ะ โอ้มาซ่อมรถด้วยว่ะ เดี๋ยวนี้มี craft มีระบบ craft ของ crafting ซ่อมรถ โอ้ยางหกสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ย อ๋อซ่อมซ่อมทีเดียวคือได้ได้สี่ยางเลย อ๋อมีโชว์ระบบ craft ด้วยฮะต้องไปเก็บของมา craft อีก แต่ผมติหนึ่งอย่างนะ <laughs> เรื่องซอมบี้ ซอมบี้โดนยิงไม่เจ็บไม่อะไรเลยอะ ดูไม่ใช่ป่ะวะ ไปฮะลุยกันต่อ โน่ดูพื้นถนนดู สภาพสภาพคือเป็นถนนจริงๆที่แบบ น่าจะมีดินมีอะไรด้วยอ่ะเออ สวยดี แสงเงานี่ใช้ได้เลยอะ ดูดูเขาแบบโชว์ความเล่นกับแสงเยอะเลยเนาะ แบบพยายามเงยหน้าอะไรประมาณนี้ นี่พี่จะไปฟาร์มที่ไหนครับพี่ ส่องกล้อง มัน State of Decay จริงๆอะ เหมือนแบบระบบมุมมองก็คือ The Division อะเออแต่ Last of Us นี่ก็คือเหมือน เอาตัวซอมบี้หรือแบบพวกมนุษย์กลายพันธุ์อะไรอย่างนี้มาอ้างเนาะแต่จริงๆอันที่ พูดพูดมามันก็มีซอมบี้เหมือนกัน <laughs> มีการชนกับ interact กับสิ่งของได้ด้วยนะผมชนรั้ว แต่เสียงปืนมันก็แน่นดีนะเกมนี้ ถือว่าภาพก็ ผมโอ้ม้า ผมว่าภาพมันไม่ไม่ได้แบบ ว้าวอะแต่มันก็แบบมี detail ต่างๆเนาะที่แบบเออเหมือนเราดูหนังอะเราไม่ได้เล่นเกม เสพ gameplay อย่างเดียวอะเราก็เสพภาพเสพเนื้อเรื่องด้วยนะครับผม ก็รอเขาพัฒนาก่อน กว่าจะปล่อยออกมาน่าจะพัฒนาได้อีกเยอะนะผมสำหรับเกมนี้ผมเชื่ออย่างเงี้ยนะ บรรยากาศมันดูอึมครึมดีว่ะ เอ้ยกล้อง ซอมบี้นี่คือแบบ เสียงดังนี่คือจะวิ่งเข้าหาเลยป่ะ บ้านสไตล์ฝรั่งเก่าๆนี่เขาชอบมีอย่างงี้นะแบบบ้านฟาร์มอะไรเงี้ยจะมีแบบ เฮ้ย โอ้โห หุ่นลองเสื้อโคตรเกลียดผมโคตรเกลียดหุ่นลองเสื้อ นี่สัญญาณสัญญาณเตือนคนเข้าบ้านนะผม รู้รหัสด้วยเหรอ ชิบหาย เสียงดังแน่ นั่นไง อ๋อซอมบี้ไวต่อเสียงว่ะ ไม่รู้รหัสแล้วไปกดมั่ว อุ้ยทุบประตูแล้ว โอ้โห ยิงกระเด็นหมดอะ เอ เค นี่หว่า เสียงปืนเขาหนักแน่นนี่นะ เนี่ยแต่ดูดิ ซอมบี้ โอ้ย มีโชว์ปืนพกอะ ซอมบี้ไม่เจ็บไม่อะไรเลยอะตอนโดนยิงอะผมไม่ชอบอะ โอ้โห ยิง ปืนโคตรดีด มันดูการ์ตูนไปหน่อยอ่ะ ผมบอกไม่ถูกอ่ะ เวลายิงซอมบี้อ่ะ มันดูแบบ เลือด เลือด เขาเรียกว่าไง ดีเทลเลือด มันก็ไม่ได้แบบ ว้าวขนาดนั้นนะเออ พัฒนาอยู่ พัฒนาอยู่ ใจเย็น พัฒนาอยู่ อุ้ย แล้วเนี่ย หุ่นรองเสื้อเต็มบ้านเลย เป็นผมผมจิตตกเลย โคตรน่ากลัว หุ่นรองเสื้อ เฮ้ย แล้วตำรวจ เฮ้ย ไม่น่าใช่ซอมบี้นะ น่าจะเป็น อีกแก๊งหนึ่งป่ะ โลกล่มสลายอ่ะ มันก็จะชอบมีแบบพวกอันธพาลอะไรพวกนี้ พวกเอาชีวิตรอด เออ คนมันก็ต้องน่าจะสู้กันอ่ะ เอ้ย ตำรวจเหรอ เห็นเขาบอกว่า โลก โลกเราเนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย คนน่ะน่ากลัวกว่าผีอีก เพราะว่าคนมันไว้ใจไม่ได้อะไรประมาณนี้ นี่คืออะไรอะ เข้าบังเกอร์เหรอ เฮ้ย มีบังเกอร์ด้วยวะ เขาขึ้นหนีเลย โอ้ มีแบบ สู้ผีไม่พอสู้คนด้วยนะครับผม อะไรวะเนี่ย ทางลงไปใต้ดินเหรอ โอ้ จบแล้ว นั่นแหละฮะ จะจัดจำหน่ายบน Steam นะผมค่ายแฟนตาติกนะฮะ โอ้ ก็จบไปแล้วสำหรับ The Day Before นะผมประมาณ สิบสาม นาทีได้เนาะ ก็เดี๋ยวขอปิดแป๊บ ก็ <laughs> ย้ายดีกว่า เห็นหน้าพี่เขาเดี๋ยวไปบังจมูกพี่เขา อันนี้เป็นตัวเอกว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมไปหารูปมาก็โดยรวมเนี่ยผมว่า ก็ดูดีเนาะทั้งสภาพแวดล้อมต่างๆพวกเอ่อ ambient หรือว่าแบบพวกแสงเงาอะไรประมาณนี้แต่ที่ผมไม่ชอบคือตอนเรายิงซอมบี้แล้วแบบ แม่งไม่มี react อะไรเลยอ่ะเหมือนแบบ วิ่งเข้าใส่กระสุนอย่างเดียวเลยอ่ะเอออันนี้ก็ต้อง รอผู้พัฒนาเออผู้พัฒนานะผมเขา เอ่อพัฒนาต่อไปเนาะก่อนที่เกมจริงจะออกมานะครับผม ก็ The Day Before ฮะวางจำหน่ายในช่วงไตรมาสที่สองของปีนี้นะบน Steam นะครับผมก็ยังไม่มีวันที่แน่นอนเนาะก็ต้องลุ้นกันต่อไปฮะ ว่าเกมนี้จะ ปังปังไม่ปังหรือเปล่า <laughs> โอเคก็ต้องมาลุ้นกันเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมเดี๋ยวจะมาตามอ่านเนาะ วันนี้ผมไปแล้วผมเป็นการ react สั้นๆเนาะก็ไม่สั้นแล้วล่ะประมาณจะยี่สิบนาทีแล้ว <laughs> รีบไปเลยดีกว่าโอเคใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไปแล้ววันนี้เดี๋ยวคลิปยาวฮะเราไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ